ครับก็อยู่ในช่อง โกโก้เกษตรแบนด์นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาให้อาหารไก่นะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับประมาณ9 โมง 10 โมงนะครับ ฝนก็ตกอยู่นะครับ ไก่ก็มาเรากินอาหารแล้วนะครับ ฝนก็ตกยังไม่หยุดเลยนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะ วันนี้ผมก็จะมาพามาให้อาหารไก่นะครับ ทั้งเป็ดทั้งไก่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่หมดนะครับเราจะพามาไล่ไก่นะครับ ไก่ก็ได้อยู่ทางคอกทางนู้นนะครับเดี๋ยวไปไล่มาก่อนนะครับ ฝนก็ตกเลยนะครับทั้ง วันเลยนะครับวันนี้ อันนี้เพิ่ง10 โมงครับ ตกตั้งแต่เช้าเลย เดี๋ยวพามาดูลูกเป็ดด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหมตอนนี้ นี่มีทั้งไก่นะครับไก่บ้านครับ เดี๋ยวพามาดูไก่ไข่นะครับ ไข่เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวไล่ให้ไปกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวพาไปดูสมาชิกใหม่ด้วยนะครับว่าโตยังครับตอนนี้ อันนี้เป็นลูกเป็ดเทศครับ ไล่มีข้าวเลยนะครับ เริ่มโตแล้วครับ เป็ดเรา เป็ดน้อยอะ ต้องหาไม้ไล่นะครับ ให้ยาวหน่อย ก็ไล่ไปกินข้าวนะครับ แม่ก็พาลูกไปแล้วนะครับ ไล่ไปที่ร่มก่อนครับ กินข้าว หลบแม่นะครับหนึ่งตัว เข้ามา เข้ามา เข้ามาเลยนะครับ ปี๊บ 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 ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน